สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพี่ FC นะครับร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเบอร์โทร 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันจันทร์นะครับที่ 21 เดือนพฤศจิกายน 2565 ครับผมขออนุญาตรีวิวนะครับในส่วนของตู้เบสวาเทคนะครับเบสวาเทค21 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงนะครับของ ตู้เบสวาเทคนะครับเป็นตู้บริษัทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสภาพสวยงามนะครับตัวนี้พร้อมดอกใช้งานปกตินะครับตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นดอก F5 นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงนะครับของ วาเทค 21 นิ้วนะครับ WT 211 นะครับตัวนี้เพจ ด้านหลังนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้มีอยู่ประมาณ6ถึง8ใบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับตัวนี้ฟิลเตอร์ผ้านะครับสวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ